บทที่ 21. พ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะมานีถือมะม่วงเข้ามาหาพ่อมานีพ่อคะพี่มานะจะไปขี่มา้ามานีไปขี่ม้าบ้างได้ไหมคะมานีกินมะม่วงที่ถือมาพ่อจึงว่ามานีมานั่งที่นี่อย่าก,กินให้เหลอะเทอะนะ มานีก็นั่งที่หน้าโต๊ะของพ่อพ่อพูดว่ามานีถ้ากินอะไรอยู่ก็อย่าพูดมันไม่น่าดูมานีได้ฟังก็จะทิ้งมะม่วงลงใต้โต๊ะพ่อจึงพูดอย่าทิ้งที่นี่เอาไปทิ้งที่ถังใส่ผงและล้างปากล้างมือให้สะอาดอย่าให้เหลอะเทอะนะมานี ทำตามที่พ่อบอกพ่อสอนว่าจำไว้จะทิ้งอะไรก็ทิ้งที่ถังใส่ผงจะได้ไหมห่เลอะเทอะ